สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาจัด tier list หรือว่าการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดในกิจ TOTS รอบของลีกลาลิก้าสเปนนะครับก็จะมีใครมั่งก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับก็ตัวแรกก็จะเป็นอูไนเซมอนครับพลังแบบดีมากๆสามารถใช้งานได้ค่อนข้างจะดีเยี่ยมนะผมยังให้เป็น A บวกนะครับโกก็ไม่ต้องคาดหวังนะแล้วแต่เราชอบแต่พลังโคตรดีนะอูไนเซมอนนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นเจาคันเซโลนะครับเปิดมาพลังค่อนข้างที่จะไม่ได้ห่างจากตัวเก่าสักเท่าไหร่แล้วผมว่าก็พลังเกมรับก็ยังน้อยด้วย87ด้วยแล้ว work rate ของแบ็กก็จะเป็นสูงต่ำด้วยเจาคันเซโลก็ยังให้แค่ A นะผมว่ามีแบ็กตัวอื่นที่เก่งกว่านี้เยอะแยะเลยครับเพราะว่าพลังยังไม่ค่อยว้าวเลยนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับเป็นลามอสครับที่อยู่เซบีย่าแล้วพลังเกมรับแบบดีมากๆนะครับ9899เลยแล้วก็ work rate จะอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการยืนกองกลางกองหลัง2ตัวนะครับเหมาะกับหลัง3หลัง5อะไรเงี้ยผมว่าเหมาะมันจะเล่นง่ายครับเพราะว่า work rate เนี่ยมันจะเป็นตัววิ่งไป tackle ให้อัตโนมัติเลยก็คือถ้าเกิดเล่นลามอสแล้ว tackle พลาดอ่ะมีโอกาสที่เราจะเสียประตูมากๆครับเพราะว่าหลังเราเป็น2ตัวนะอันนี้มีโอกาสสูงแต่พอเล่นได้ครับพลังเกมรับค่อนข้างที่จะดี tackle สวยแล้วก็ AI การเข้าบอลดีมากๆครับดามอนครับก็ให้เป็น A ผมให้เป็น A นะดามอน ตัวต่อไปก็เป็นลูดิเกอร์นะตัวนี้ก็โดน nerf ในเรื่องของพลังแฝงเน้น tackle กับมงลูกทรงพลังออกไปแต่พลังไส้ในคือโคตรดีนะผมนึกว่าลูกากูนะครับลูดิเกอร์นะพลังเปิดมาความเร็วคือเยอะมากนะ93นะครับพลังเกมรับ98แล้วก็เรื่องของสภาพร่างกายคือโคตรดี work rate ก็จะเป็นแบบสูงๆอันนี้ก็จะ วิ่งขึ้นไป tackle ให้เองสไตล์เดียวกับลามอสแต่จะมีความรับผิดชอบในการเล่นเกมรับดีกว่าลามอสก็คือสามารถวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับผมว่าคือใครเล่นก็สามารถเล่นได้อยู่แต่ผมว่าเหมาะกับหลัง3และหลัง5ผมว่าดูดีสุดนะลูดิเกอร์นะครับก็ให้เป็น A บวกนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นอาราโฮครับตัวนี้คือพลังดีมากครับถ้าเกิดใครแบบอยากได้แบบการ์ด TS เบื่อได TY เนี่ยผมว่ามาจัดอาราโฮได้เลยนะตัวนี้ก็พลังเปิดมา87นะครับแล้วก็โดน buff ในเรื่องของความว่องไวที่ขึ้นมา82นะครับแล้วก็ส่วนสูงเนี่ยดีมากๆ188หนักเกือบ80โลนะครับหนัก79นะครับแล้วก็ work rate ดีโคตรครับแล้วก็มีพลังแฝงในเรื่องของเน tackle แล้วก็หม่งลูกทรงพลังเลยครับก็ให้เป็นA บวกเลยครับตัวนี้ให้เป็น A บวกเลยสามารถซื้อใช้งานเล่นได้สบายตัวเล่นในเกม AI การเข้าบอลดีมากๆแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยในเกมแบบตัวแบบไหล่มันดูแบบบึกๆแล้วก็หัวมันดูแบบโตๆนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นโยฮันครับเปิดมา stat 100เลยครับตัวนี้ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความพลิ้วความคมแล้วก็มีพลังแฝง playmaker ด้วยนะครับสามารถเล่นแบบหน้าเดี่ยวได้หน้าคู่ได้เล่น CM ได้เล่นได้หมดเลย LW RW ก็เล่นได้ก็คือซื้อมาตัวเดียวเล่นได้หมดเลยก็ให้เป็น S เลยนะครับก็ขึ้นชื่อครับโยฮันครับเป็นนักเตะที่ พลิกบอลดีแล้วก็พลิ้วโคตรแล้วบอลติดเท้าล่างนี้ค่อนข้างที่จะบอลค่อนข้างที่จะติดเท้ามากๆนะครับแต่ไม่มีพลังแฝงเลี้ยงเร็วนะครับก็ หน้าคู่ผมว่ากับ CM ผมว่าเหมาะที่สุดแล้วสำหรับโยนครับนะครับหน้าคู่นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นคาวาเฮานะครับตัวนี้ก็ speed เปิดมาดีหน่อย 96 ก็พอเล่นได้ครับพลังเกมรับก็โอเคนะเป็น 89 นะครับแล้วก็เรื่องของการส่งบอลโอเคพลังแฝงไม่มีอะไร work rate ก็กลางๆก็สามารถเล่นได้อยู่ผมว่าเล่นได้อยู่ก็ยังให้เป็น A นะครับคาวาเฮานะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น วาเวเด้ตัวนี้ก็พลังเพิ่มจากตัว TY ขึ้นมานิดเดียวผมว่าขึ้นมาไม่เยอะนะ speed คือดีและเป็นจุดเด่นของวาเวเด้นะครับในเรื่องของเป็นกองกลาง box to box วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับฝีเท้าก็ ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มีการเลี้ยงบอลดีแต่ติดตรงที่3ดาวแต่ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับก็ยังให้เป็น A บวกนะครับแล้วก็พลังแฝงอะไรเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเหมาะกับกองกลาง box to box นะครับใครไม่ติด3ดาวอ่ะผมว่าเล่นได้สบายนะตัวนี้วิ่งไวมากแล้วก็วิ่งได้ทั้งเกมด้วยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นลาอูนะตัวนี้ก็ อารมณ์ในการเล่นเหมือนโยฮันครับเลยนะครับก็คืออารมณ์แบบว่าเหมือนโยฮันครับเปี้ยเลยครับมันค่อนข้างที่จะผอมเพรียวแล้วก็รูปร่างสูงพอๆกับโยฮันครับแล้วก็แก่เท้าก็จะเป็นถนัดเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวาเป็น4นะครับก็ฝีเท้าเนี่ยเปิดมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ98นะครับแล้วก็การยิงเนี่ยหลักร้อยแล้วก็การเลี้ยงเนี่ยถือว่ามีความว่องไวสูงใครเล่นลาอูนผมว่าเหมาะกับหน้าคู่นะเอามาพลิกบอลวิ่งยิงนะผมว่าลาอูนเป็นตัวที่คมมากๆนะเวลาเล่นอ่ะมันต้องเล่นเหมือนโยฮันครับนะผมว่ายาอูนจะเป็นแบบว่าสายพลิกสไตล์แบบโยฮันครับเลยผมให้เป็น S นะลาอูนนะครับเหมาะกับหน้าคู่อ่ะผมว่าถ้าคู่กันเนี่ยก็ผมว่าก็ลงตัวอยู่นะเนี่ยผิวทั้งคู่เลยครับพลิกบอลแล้วก็พิงแล้วก็ไปกับบอลดีอะไรเงี้ยแต่ก็จะไม่เหมาะกับการวิ่งเอาไปเบียดมากกว่านะครับจะเหมาะกับพลิกบอลยิงแล้วก็ใช้โอกาสในการเล่นในเรื่องของการทำชิ่งแล้วก็ speed นะครับก็ยังเล่นได้ดีอยู่ผมให้เป็น S ครับลาอูน ตัวต่อไปก็จะเป็นฟอร์รันที่มาในตำแหน่งRW นะครับตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมอยู่เม็ดแดงเนี่ยเล่นได้ตั้งหลายตำแหน่งเลยนะครับถ้าเกิดเราตีเม็ดแดงก็เล่น LW ได้ CF ได้ ST ได้เพราะว่าตำแหน่งหลักมันมา RW ก็คือเล่นได้หมดเลยปีกซ้ายขวากองหน้าสบายหมดเลยครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะครบเครื่องเหมือนโยนครับนะเพราะว่าเล่นได้หลายตำแหน่งเลยครับซื้อไปคือค่อนข้างที่จะคุ้มนะผมว่าคุ้มเลยนะครับแล้วก็เท้าของฟอร์รันก็จะเป็นแบบว่า4เท้าซ้ายเป็น4ถนัดเท้าขวานะครับแล้วก็ work rate มาที่สูงๆก็เหมาะผมว่ามันเหมาะกับหน้าคู่แล้วก็ปีกอะผมว่าใช้ได้เลยครับเอามาเล่น LW ก็ได้นะครับเนี่ยแล้วก็ RW ก็เล่นได้เพราะว่าค่าพลังเนี่ยมีการเปิดบอลเนี่ย93 เลยนะครับนอกนั้นคือ 98 เรื่องของความไวแล้วก็การยิง 99 นะครับการเลี้ยงบอลคือดีมากๆนะครับแล้วก็ค่าการส่งบอลเนี่ย 93 ก็คือผมว่าสารพัดประโยชน์ตัวนี้ซื้อมาก็ค่อนข้างคุ้มเอามาเล่น LW ได้ RW ได้หน้าคู่ได้สบายก็ยังให้เป็น A บวกนะครับ A บวกนะครับตัวนี้ให้เป็น A บวกนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นกุนโดกันนะครับกุนโดกันก็จะมาใน work rate แบบสูงกลางครับพลังก็จะแอบแบบมากลางๆเรื่องของฝีเท้าการยิงก็อยู่ระดับกลางๆแต่ดีในเรื่องของการส่งบอลการเลี้ยงบอลแล้วก็ work rate ก็จะเป็นแบบสูงกลางแล้วก็มีพลังแฝง ยิงไกลด้วยแล้วก็ ส่วนสูงก็เป็นตัวแบบว่าสูง 180 ตัวหนาๆหน่อยถนัดเท้าขวานะครับซ้ายเป็น4นะครับค่าพลังก็จุดเด่นอย่างที่ผมบอกนะครับเรื่องของการพาบอลแล้วก็การส่งบอลนะครับตัวนี้ก็ความน่าเล่นก็ผมว่ายังอยู่ที่ A นะครับผมว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่เป็น CM สายแบบว่าสายเกมรุกนะ work rate สูงกลางก็ให้แค่ A นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเบลลิงแฮมตัวนี้ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของ meta อยู่แล้วผมว่า meta โคตรๆนะเบลลิงแฮมเนี่ยพลังเปิดมา 90 แทบจะทุกช่องเลยยกเว้นเรื่องของเกมรับแล้วก็สภาพร่างกายตัวนี้ก็แนะนำให้อัพโลนะครับถ้าเกิดเราเม็ดแดงแนะนำให้อัพโลนะครับเป็นกองกลางสายแบบ box to box วิ่งขึ้นวิ่งลงเกมรับเกมรุกดีหมดแล้วก็ไม่ได้โดน nerf เดิม buff ในเรื่องของพลังแฝงก็ยังให้เป็น S นะเบลลิงแฮมผมให้ S เลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเพชรในตมอีกตัวหนึ่งเป็นนิโก้วิลเลียมนะตัวนี้ก็จะเหมือนอารมณ์เหมือนเดเบเล่ครับค่าพลังคล้ายกันมากแต่ส่วนสูงเนี่ยสูงกว่าเดเบเล่ประมาณ 4-5 เซนนะครับแต่รูปร่างเนี่ยน้ำหนักเนี่ยเท่ากันเลยแล้วก็ถนัด2เท้าด้วย work rate เป็นกลางๆมีพลังแฝงเหนือชั้นยิงไซก้อยแต่ถ้าเกิดเป็นร่างเก่าๆของนิโก้วิลเลียมเนี่ยจะมีพลังแฝงในเรื่องของเลี้ยงเร็วแต่ตัวนี้ผมว่าไม่ใช่ปัญหาสามารถเอามาเล่นพลิกยิงได้แบบสบายๆถนัด2เท้าด้วยนะครับแล้วก็ ตีบวกเม็ดแดงเม็ดส้มผมว่าสู้ไหวผมว่าไหวนะผมให้เป็น A บวกตัวนี้คือเพชรในตมราคาน่าเล่นโคตรๆนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นอิตโก้นะครับก็เปิดมาเนี่ยเท้าซ้ายของอิตโก้ก็เป็น3ถนัดเท้าขวานะครับสูง176หนัก79พลังแฝงก็จะเป็นพวกยิงโค้งเหนือชั้น playmaker ก็พลังแฝงสวยนะ work rate ก็จะเป็นแบบกลางๆครับเป็น CM สายพลิกบอลแต่ผมว่ามีตัวอื่นน่าเล่นกว่าแต่ก็ยังเล่นได้อยู่แต่ว่าความน่าเล่นก็ A ครับยังไม่ค่อย meta สักเท่าไหร่นะพลังครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นเตาเล่ครับของเรอัลโซเซดัดนะตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ดีสำหรับคนงบน้อยเนี่ย speed มันเปิดมา 95 นะครับแล้วก็ work rate ก็จะเป็นสูงกลางมีพลังแฝงทุ่มไกลด้วยนะครับแล้วก็ค่าพลังเด่นๆก็คือเรื่องของ speed นะครับแล้วก็ผมว่าตัวนี้น่าเล่นกว่าคาบาเฮาอีกนะตัวนี้นะถ้าดูไส้ในจริงๆน่าเล่นกว่าคาบาเฮาอีกนะครับผมก็ให้เป็น A นะครับให้เป็น A นะถ้าใครแบบงบน้อยเนี่ยจับตัวนี้เล่นได้สบายนะเตาเล่นะแล้วก็พลังเกมรับ 89 นะน้อยกว่าคาบาเฮานิดเดียวเองนะผมว่าโอเคครับตัวต่อไปก็เป็นซาวิโอนะครับตัวนี้มีดีแค่เรื่องของรูปร่างความพิ้วแล้วก็ความไวที่มันสอดคล้องกับรูปร่างมันนะครับก็ถนัดเท้าซ้ายด้วยแล้วก็เท้าขวาเป็น3นะครับเล่น RM ก็จะเป็นแบบตัดวิ่งตัดยิงแล้วก็ work rate สูงต่ำด้วยผมว่ามันต้องเอาไปเล่น RW มากกว่านะ RW ก็ยังเล่นได้อยู่ผมว่าให้ความน่าเล่นก็อยู่ประมาณ B นะครับ B นะครับ B เลย ตัวต่อไปก็จะเป็นอเล็กกาเซียนะครับอเล็กกาเซียตัวนี้ก็ยังค่าพลังแบบ drop มากๆครับไม่ค่อยน่าเล่นไม่น่าสนใจผมตัดไปเลยนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นคุนเด้ไปเลยครับคุนเด้ก็สามารถเล่น CB ได้แล้วก็เล่น RB ได้นะครับแนะนำให้เล่น RB ดีกว่านะครับแต่คุนเด้นะครับ speed มัน 88 ด้วยแล้วก็ work rate ก็จะเป็นแบบสูงๆนะครับเล่น RB ดีกว่านะครับก็วิ่งขึ้นวิ่งลงพลังเกมรับให้ stat มา 97 เป็นนักเตะที่มีพลังเกมรับโคตรเยอะนะก็เป็นผมว่ามาเล่น RB ผมว่าคุ้มนะตัวนี้เล่นได้แบบชิวๆให้เป็น A RB พลังเกมรับแน่นๆพลังแฝงเน้น tackle นะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงสบาย3ดาวด้วยนะครับก็โอเคสูง180หนัก75ก็สามารถเล่นได้แบบชิวๆในแบ็คขวานะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นวิวานตัวนี้ก็พลังแฝงอะไรเนี่ยไม่มีเลยแล้วก็ work rate สูงกลางด้วยมาตำแหน่ง CB ก็ตัดไปเลยครับตัวนี้ตัดไปเลยนะเป็น C นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นวินิ TS นะครับตัวนี้ก็พลังสวยมากๆครับในเรื่องของ speed เนี่ยเปิดมา 105 นะครับแล้วเรื่องของการยิงอ่ะให้มาเยอะมากก็คือ 93 นะครับตัวนี้ก็จะวิ่งวิ่งแล้วก็ยิงคมขึ้นนะครับแต่พลังแฝงในเรื่องของเลี้ยงเร็วก็จะหายไปก็ไม่มีพลังแฝงนี้ก็ผมว่าค่อนข้างที่จะสำคัญนะพลังแฝงเลี้ยงเร็วเวลาเราเล่น skill เนี่ยแล้วก็เวลาที่เรามีบอลเนี่ยพลังแฝงเลี้ยงเร็วจะทำให้นักเตะเนี่ยมันเลี้ยงบอลแล้วก็มี speed มากกว่าคนที่ไม่มีพลังแฝงเลี้ยงเร็วครับก็ตัวนี้ก็ให้เป็น S ครับให้เป็น S นะถึงพลังแฝงจะหายอยู่ก็ยังวิ่งไวอยู่ครับพลังแฝงหายไปก็ยังวิ่งไวอยู่นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเลวานดอสกี้ครับเลวานตัวนี้ก็เหมาะกับคนที่เล่นสายหน้าเป้าอย่างเดียวนะเน้นจบสกอร์เป็นหลักนะครับแล้วก็พลังแฝงก็จะมีเรื่องของปั่นโค้งหม่งทรงพลังยิงไซก้อยเลวานเนี่ยตัวใหญ่มากสูง185หนัก81ก็คือตัวใหญ่นะครับแล้วก็ speed เนี่ยเปิดมา91คือถือว่าเยอะนะ91แล้วก็การยิง100เลยครับการเลี้ยงบอลก็93สภาพร่างกายดีมากครับเหมาะกับเอาไว้พลิกยิงมากกว่าพลิกยิงในกรอบเขตโทษแล้วก็ยังให้เป็นA บวกนะครับพลิกยิงในกรอบเขตโทษนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้าฟิลิปนะครับตัวนี้ก็จะเป็น work rate แบบกลางๆส่วนสูงของเจ้าฟิลิปเหมือนแบบสายพิ้วเลยสูง181หนัก72นะครับเท้าก็45นะครับแล้วก็ค่าพลังดีมากๆนะฝีเท้า96การยิง90นะครับแล้วก็การเลี้ยงบอลคือเกือบ100เลย99นะครับแล้วก็ work rate ก็จะเป็นกลางๆผมว่าเล่น LW ได้สบายชิวๆนะแล้วหรือว่าจะไปเล่นหน้าคู่ก็ได้เจ้าฟิลิปมีลูกดื้อเยอะนะลูกดื้อเลือกลูกดื้อค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็พิ้วด้วยเล่นได้แบบชิวๆเลยครับก็ให้เป็น A บวกนะตัวนี้ตีเม็ดส้มนะสบายครับเล่นสบายเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นกรีดมันครับกรีดมันก็มาในตำแหน่ง CF นะแต่เปิดมาพลังเนี่ยเยอะมากนะ93เรื่องของความไวการยิงเนี่ย100เลยการเลี้ยงการส่งบอลใน92การเลี้ยงบอลติดเท้าดีมากๆสภาพร่างกายคือดีพลังงานคือ 4.5 ท่า skill ก็4ดาวเท้าที่ถนัดก็คือเป็น 5-4 ถือว่าแจ่มเลยนะครับกรีดมันก็จะเป็นแบบสายพลิกบอลไปพลิกบอลมาสายพลิก work rate เป็นสูงๆด้วยยิงปั่นโค้งเหนือชั้นแล้วก็ยิงไกลยิงโคตรคมอ่ะกรีดมันก็แนะนำให้อัพเรื่องของการยิงครับการยิงเป็นหลักนะเวล3นะใครเล่นกรีดมันนะครับก็ถ้ากรีดมันได้2ก็หายหมดนะครับถ้ากรีดมันได้2นะผมก็ยังให้ความน่าเล่นอยู่ที่A บวกนะครับ A บวกเล่นได้ชิวๆนะ CM หน้าคู่เล่นได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมว่าเล่นแบบเล่นหน้าคู่ก็ได้นะหรือว่าเล่นกองกลางตัวรุกก็ได้นะผมว่าสบายเอามาพลิกยิงอะไรเงี้ยสบาย ตัวต่อไปก็จะเป็นอินากี้วิลเลียมครับตัวนี้มาในตำแหน่ง RW นะเท้าที่ถนัดก็จะเป็น3 3 5 เหมือนเดิมครับแต่จุดเด่นเลยก็คือเรื่องของความไวที่เปิดมา103ส่วนสูงเนี่ยดีด้วย186ส่วนสูง186หนัก80ก็คือรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็มีความเร็วสูงนะครับแล้วก็พลังแฝงก็จะมีแค่ยิงไซก้อยแล้วก็ work rate ก็จะเป็นแบบสูงกลางนะครับแล้วก็สามารถถ้าเราตีเม็ดแดงก็สามารถเล่น RM ได้เป็นแบบสายแบบวิ่ง วิ่งกระชากริมเส้นฝั่งขวาได้แล้วก็เล่น ST ก็ได้นะครับเท้าก็เป็น 3-5 อย่างที่บอกถ้าเกิดเล่นก็ต้องเป็นในเรื่องของหน้าคู่หน้าเดี่ยวอาจจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าเท้ามันไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็ใช้งานได้ดีเพราะว่ามัน4ดาวด้วยแล้วก็วิ่งไวด้วยเวลาตอกเนี่ยวิ่งแทบจะไม่ทันครับอินากี้วิลเลียมนะคือใช้งานได้ค่อนข้างที่จะชิลเลยถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสผมให้เป็น A บวกเลย ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสเรื่องเท้านะสบายเล่น RM วิ่งขึ้นวิ่งลงสบายครับอินากี้วิลเลียมนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นโซลอตนะตัวนี้ผมก็3ดาวด้วยแต่พลังอ่ะดีมากๆเหมือนฮาแลนด์เลยใครแบบว่างบไปถึงฮาแลนด์ก็เล่นตัวนี้ได้ก็ผมว่าก็3ดาวด้วยก็ความน่าเล่นก็ยังไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่ก็เหนือชั้นจริงๆฮาแลนด์เหนือกว่าเยอะครับเรื่องร่างต่างๆนะแต่ให้ประมาณ A บวกนะให้ประมาณ A ให้ A นะครับให้ A เลยก็แล้วแต่คนชอบนะสายมงอ่ะผมว่าเล่นได้อยู่เท้ามันเอามาเล่นคู่ฮาเลนอ่ะแล้วก็รอตอกอย่างเดียวถ้า skill ติดตัวมันเป็น skill ตวัดชิงด้วยส้นก็ผมให้แค่ A นะยังไม่ค่อย meta นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นกองหน้าของชิโรนานะครับใช่หรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วทีมอะไรไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออกนะชื่อเป็นทีมชาติ ของยูเครนด้วยก็ส่วนสูงเนี่ยเปิดมาดีมากน้ำหนักโอเคพลังเปิดโคตรดี speed ต้นนะแล้วก็เหมาะกับการวิ่งตอกอย่างเดียวนะ3ดาวอีกต่างหากนะตัวนี้ถ้าจะเล่นตัวนี้ถ้าเกิดใครไม่ติด3ดาวผมว่าเล่นได้ชิวๆนะผมให้เป็น A นะใครไม่ติด3ดาวเนี่ยพลังมันดีมากๆครับ speed 102การยิง95การเลี้ยงบอลก็ดีด้วยรูปร่างก็สูงใหญ่ด้วยนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นมิเกลอะไรก็ไม่รู้นะก็ผมตัวนี้ผมดูพลังแล้วก็ให้แค่ B นะเซนเตอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวต่อไปก็จะเป็นโรดิโก้นะครับโรดิโก้ตัวนี้ก็เท้าก็เป็นแบบ 4-5 นะครับมาในตำแหน่ง RW ก็เปิดมาฝีเท้าเนี่ยเปิดมา 101 การยิงโอเค 91 นะครับแล้วก็การเลี้ยงบอลโอเคเลยรูปร่างก็จะแบบผิวๆมีลูกดื้อเยอะพลังแฝงก็ยิงปั่นโค้งเหนือชั้นตัวนี้ก็โรดิโก้ครับมีลูกดื้อเยอะนะถ้าใครเคยเล่นโรดิโก้ก็จะรู้นะมีความไวสูงด้วยสามารถเล่น ST ได้ด้วยนะครับก็ถ้าเกิดเป็นเม็ดแดงก็ให้อยู่ A บวกนะครับ A บวกเลย A บวกสบายชิวๆนะเล่นตัวต่อไปก็จะเป็นคูโบตัวนี้ผมว่าคูโบมันเป็นตัวแบบสายผิวงบน้อยเนี่ยใช้สบายนะตัวนี้ก็เปิดมา ฝีเท้าเนี่ย ฝีเท้าเกือบฝีเท้าในความเร็วเนี่ยเปิดมา 99 นะครับการยิงก็ 86 8แล้วก็ส่งบอล 88 การเลี้ยงบอลก็จะเหมาะกับเอาไว้เลี้ยงกินตัวมากกว่าเอาไว้เลี้ยงแล้วก็ยิงมากกว่านะครับแล้วก็ work rate ก็จะเป็นแบบกลางๆด้วยครับยิงปั่นโค้งเหนือชั้นนะครับแล้วก็สามารถเล่น CM ได้นะครับผมว่าเล่น RW อ่ะดีแล้วเล่น RW หรือว่าเล่น 422เนี่ยใช้งานได้แบบชิวๆให้เป็น A บวกนะคูโบตัวนี้ค่อนข้างที่จะพิ้วเลยนะครับคูโบ ตัวต่อไปก็มาเป็นคามาวิงกรานะครับตัว CDM เลยตัวนี้ค่อนข้างที่จะสารพัดประโยชน์สามารถเล่นแบ็กซ้ายได้จริงๆเอามาเล่นแบ็กซ้ายก็ได้นะคามาวิงกราครับ work rate สูงๆด้วย เล่นแบ็กซ้ายผมว่าค่อนข้างที่จะสวยกว่านะเพราะว่าพลังอะไรเนี่ยผมว่าโอเคเลยเล่น CDM ผมว่ามีหลายตัวที่มันเบียดค่อนข้างสู้ตัวอื่นยากครับคามาผมว่าไปเล่นแบ็กซ้ายดีกว่าถ้าเกิดเป็นเม็ดแดงนะส่วนตัวก็ให้เป็น A นะครับให้เป็น A เลยครับ แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นตัวแถมครับเนี่ยครับมันจะมี ตัวแถมที่จากลีกไม่ใช่แบบลีกลาลิก้าสเปนก็จะมีกองหน้าของสปอร์ติ้งตัวนี้ผมให้แค่ A นะเนี่ย3ดาวด้วย ให้แค่ A ตัวต่อไปก็จะเป็นด็อกบาร์นะครับดีดีเย่ด็อกบาร์ก็ดีกว่าตัว MLS นะครับ เปิดมาฝีเท้าเนี่ย96 แล้วการยิงเนี่ยโคตรเยอะ 102 นะครับ การเลี้ยงบอลเนี่ยดีมาก 92 นะครับ รูปร่างก็โอเคเลย รูปร่างพลังเนี่ยสูง 189 แล้วก็น้ำหนัก 91 คือรูปร่างสูงใหญ่เลยครับ แล้วก็เท้าเนี่ยให้มา 4-5 ไม่มีปัญหานะ เวลาจบสกอร์ work rate ก็จะเป็นแบบสูงๆนะเล่นได้สบาย ผมว่าด็อกบาร์มีเหนือชั้นด้วยยิงไกลหม่งลูกทรงพลังด้วยราคาโคตรถูกนะครับด็อกบาร์ใครแบบหากองหน้าแบบวิ่งวิ่งวิ่งตอกแบบวิ่งโกงๆหน่อยผมว่าด็อกบาร์เล่นได้สบาย ผมก็ยังให้ด็อกบาร์อยู่ที่ให้อยู่ที่ประมาณ S นะเนี่ย ให้ประมาณ S เลยใช้งานดีครับตัวนี้ใช้งานสบายเลยราคาถูก แล้วก็ซัมเมอร์วิลตัวนี้ผมให้เป็น A นะครับได้แค่ผิวนะครับซัมเมอร์วิลโรปิโตฟิมิโนผมว่ามีตัวอื่นน่าเล่นกว่า แต่ก็ยังให้ A นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นซากาเลสตัวนี้ผมว่า B แล้วก็ตัวนี้ใช้งานดีแต่ work rate ไม่ค่อยดีครับกลางสูงก็แต่ก็ยังใช้งานได้ดีครับเป็น A ก็ ประมาณนี้สำหรับ tier list ในกิจTOTS ลีกลาลิก้าสเปนนะครับก็จะมีโยนครับที่ผมบอกว่าใช้งานได้ดีเลยเนี่ยโยนครับเนี่ยลาอูนแล้วก็เบลลิงแฮมวินิด็อกบาร์เนี่ยส่วน A บวกก็ยังใช้งานได้ดีนะเนี่ยบางตัวเนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างดีเนี่ยลูดิเกอร์ลาโฮเนี่ยดีเลยครับเนี่ยฟอร์นันเนี่ยก็ดีบอวิเดอินากี้เนี่ยผมว่าดีเลยสี่ตัวนี้นะแล้วก็เป็น เลวานกับกิตมันเนี่ยโอเคเลย แล้วก็ RM แบบอินากี้วิลเลียมเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยแล้วครับน้องนายก็ตามนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ